ครับชายแดน ไทยเขมร ซึ่งมีการประชุมกันอยู่ประเทศเขมรอยู่เกาะกง ครับเขาเอิ้นว่าสมัยพิเศษการประชุม GBC ครับประชุมกันแล้วแนวโน้มดี มีการ ครับบรรลุข้อตกลง เห็นชอบร่วมกันในประเด็นที่ ครับทั้งสองฝ่ายเสนอขึ้นมา ก็มีอยู่5ประเด็นสำคัญนะครับมี5ประเด็นสำคัญก็คือ ประเด็นแรกก็คือการถอนอาวุธหนัก แล้วก็ ยุทโธปกรณ์ ทำลายล้างแบบสูงนะครับหมายความว่าอาวุธหนักนั่นแหละบอกง่ายๆซะครับออกจากพื้นที่ชายแดนแล้วกลับเข้าสู่ที่ตั้งปกติ ครับโดยเลขา GBC RBC ครับนั่งคุยกันแล้วครับเห็นชอบร่วมกัน ครับ ภายในสัปดาห์3สัปดาห์ครับ ครับเพื่อจัดทำแผนแล้วก็มี IoT ครับมาร่วมสังเกตการณ์ครับขนอาวุธออกไปอาวุธหนักก็เหลือไว้แต่หนังสติ๊กบ่ เหลือไว้แต่ไม้ซาวไม้งามบ่ครับก็แล้วแต่ครับว่ากันไปครับเป็นทิศทางที่ดีเนาะอาวุธหนักเอาออกไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องที่มันขัดต่ออนุสัญญาออสตาวานะครับทุ่นระเบิด เฮาบ่เคยวางเลยประเทศไทยบ่เคยมีทุ่นระเบิดบ่เคยใส่บ่เคยซื้อบ่เคยเสียเงินนำเรื่องแบบนี้แต่เขาวางไว้ก็เลยมาคุยกันเบิ่งว่า ครับ จะต้องมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยจะมีการตั้งคณะประสานงานร่วมกัน ประกอบไปด้วยฝ่าย <coughs> เลขานุการ GBC แล้วก็ศูนย์ทุ่นระเบิดของประเทศไทยและก็เขมรภายใน1สัปดาห์ เพื่อจะจัดทำแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วก็กำหนดพื้นที่นำร่อง กับตามแนวชายแดนไทยเขมร อันนี้คุยกันแล้วครับเรื่องระเบิดถ้าเก็บออกไปได้ก็จะ ครับ ปลอดภัยขึ้น บ่ว่าคนไทยหรือคนเขมรครับถ้าไปเหยียบกะขาขาดกะบาดเจ็บกะตายได้คือกันเก็บออกซะครับของเรานี่บ่ควรเอามาประหัตประหารกันเพราะว่าเขาก็ออกเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับมี คนที่เขาให้เงินมานะครับ นานาประเทศให้เงินมาเพื่อไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่ก็บ่ไปเก็บก็จักเอาเงินไปเฮ็ดหยังถ้าเก็บมันก็เบิดแล้วครับมันก็แล้วล่ะซอยกันเก็บก็จบมันก็จะปลอดภัยขึ้น ชาวบ้านไปเก็บหน่อไม้ไปหาเห็ดบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็ขาขาดครับร้านที่3นี่ครับก็คือการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แล้วก็พวกสแกมเมอร์ ก็มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองประเทศไทยเขมรร่วมกันทำงานภายใน1สัปดาห์ แล้วก็มีการจัดประชุมกันในวันที่16กันยาครับอยู่ จังหวัดสระแก้ว อันนี้เขามาประชุมในประเทศไทยละบัดนี้ อันที่ 4 ครับการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกรณีบ้านหนองจาน ครับ โดยที่ประชุมมอบหมายให้คณะกรรมาธิการเขตแดนรวมหรือ JBC ไทยเขมรหารือ เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าว เพื่อให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC หารือแนวทางบริหารจัดการ บนพื้นฐาน ของผลการหารือในกรอบ JBC ในระหว่างนี้ก็ให้ผู้ว่าครับทั้งสองประเทศนี่แหละครับ หารือประสานงานกันเป็นเบื้องต้นซะก่อน ครับคุยกันเบิ่งครับอันนี้ก็เป็นปัญหาคือกันเด้แถวบ้านหนองจานนี่มีการลุกล้ำกันเฮาก็ประกาศว่าเป็น พื้นแผ่นดินของประเทศไทยให้ออกไปสันจะดำเนินคดีเขาก็บ่ยอมครับแต่คุยกันได้เรื่องจุดนี้จุดอื่นๆก็จะเป็น คล้ายๆว่าเอาหมองนี่เป็นโมเดลเลย ยังมีอีกหลายพื้นที่ครับที่มีการลุกล้ำกันแบบนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเฮา ครับอันที่5ผ่อนปลนการผ่านแดน พื้นที่แนวชายแดนบางจุดมันก็บ่มีปัญหาด้านความมั่นคง เพื่อ ลด ผลกระทบ ภาคธุรกิจมันเสียหายพอสมควรทั้งสองประเทศนะครับก็มอบหมายให้ RBC ไปหารือกันในความเป็นไปได้ อาจจะเริ่มอยู่จันทบุรีก่อนจังหวัดตราดก่อนก็ได้เบิ่งก่อนแต่ละพื้นที่มันคือกันมองได้ปลอดภัยก็เปิดก่อนมันต้องค้าต้องขายต้องซื้อต้อง เอาของไปส่งกันนะบอกง่ายๆซะแม่นบ่ครับเศรษฐกิจก็จะเสียหายอยู่เด้ถ้าปิดตลอดหรือบ่คุยกันเลยแม่นบ่ครับเพิ่นก็บอกว่าย้ายประเทศนี้ออกจากกันบ่ได้ดอกมันอยู่ติดกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ่น ก็จำเป็นนะครับ ถ้าเฮามี กับ สันติภาพบ่รบบ่ต่อสู้กันมันก็พออยู่อยู่ดอกครับและมีความจริงใจต่อกัน ทั้งนี้การประชุม GBC สมัยพิเศษต่อไป ก็จะกำหนดให้เกิดขึ้นภายใน30มื้อหลังจากการประชุมเทื่อนี้ โดยมาประชุมอยู่ประเทศไทยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ครับประชุมที่ผ่านมาเฮาไปประชุมอยู่เกาะกงประเทศเขมรบาดนี้เขาต้องมาแผ่นดินไทยมาคุยกันครับคอยลงเอย โดยดีแล้วก็ ครับยุติข้อพิพาทข้อบาดหมางครับรัฐบาลใหม่เฮาครับเขาก็รู้สึกจะชื่นชมหรือเขาแกล้งหรือเขา จริงใจบ่จริงใจก็บ่ฮู้หรอกแต่ว่าทิศทางมันดีนะครับทิศทางมันดี ก็หวังว่า จะคุยกันได้และเจรจากันได้ถ้ารบก็บอกมาบ่เป็นหยังรัฐบาลใหม่เฮาก็พร้อมรบแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ที่แต่ก่อนเพิ่นเป็น รัฐมนตรีซอยกลาโหมขึ้นมานั่งบัญชาการเก้าอี้ตัวใหญ่เลย ครับเป็นเบอร์หนึ่งเลย เพิ่นก็มีความภาคภูมิใจมีกำลังใจมีขวัญดีขึ้นนะครับตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีซอยเว้าหยังกะ เว้าแห้งบ่ได้บัดนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยอำนาจตัดสินใจอำนาจในการดูแลประเทศชาติบ้านเมืองก็อยู่นำเพิ่นครับเอา